สวัสดีครับตานนท์พบกันอีกแล้วนะครับ
ครับพี่ยศครับสวัสดีครับ
วันนี้มีอะไรมาอวด
คลิปนี้เป็น โอ้โหหลวงพ่อสายกลางนะพี่นะอันนี้เป็น หลวงพ่อเงินหลวงพ่อขอมหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกนะครับแล้วก็อีกหลายเกจินะพี่นะภาคกลางอ่ะเดี๋ยวลองไล่ดูนะครับพี่ลองดูคลิปให้จบนะครับว่ามีผ้าอะไรน่าสนใจบ้าง
ครับผม
ใครสนใจก็ ค่อยๆทักมานะครับผม อ่ะองค์แรกเลยนะครับเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ
หลวงพ่อเงิน
เป็นหลวงพ่อเงินอันนี้เป็นเนื้อทองเหลือง
เนื้อทองเหลือง
ครับเป็นเนื้อทองเหลืองหลวงพ่อเงินรุ่นกองทุน53นะครับพิมพ์นิยมวัดบางคลาน
หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ
จังหวัดพิจิตร ครับผมเป็นของวัดบางคลานออกนะครับรุ่นกองทุนปี53ครับผมอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับเนี่ย เนื้อทองเหลือง นี่นะครับ อันนี้องค์ละ500นะครับ
500นะครับ
ครับผมพระสวยๆนะครับ เนื้อทองเหลืองมีองค์เดียวนะครับ นี่มีองค์เดียว
โอ้มีองค์เดียว
นี่เนื้อทองเหลืองมีองค์เดียว
ใครไวก็ได้นะครับ
ครับผมองค์ละ500นะครับ ต่อไป รุ่นเดียวกันนะครับนี่
อ๋อเป็นรุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
คนละเนื้อเหรอ
อันนี้เป็นเนื้อทองแดง
เนื้อทองแดง
ใช่หรืออีกอย่างเขาเรียกว่าเนื้อ ไอ้ทองแดง หล่อพี่เป็นเนื้อทองแดง ดินไทยอ่ะพี่เขาเรียกเนื้อทองแดงดินไทยครับ
หล่อดินไทย นี่เท่าไหร่เนื้อทองแดง
เท่ากันครับพี่ราคาเท่ากัน
อ๋อราคา
ราคา 500เท่ากัน นี่นะครับได้เป็นกล่องอย่างนี้เลยครับนี่นะครับมีหมายเลขมีอะไรครบหมดนะครับนี่ ปี53นะครับเมื่อก่อนเล่นองค์เป็นพันนะครับ นี่นะครับ เมื่อก่อนองค์เป็นพันมีทั้งหมดนะครับนี่ มีทั้งหมด
นี่คือเนื้อทองแดงใช่ไหม
เนื้ออันนี้เนื้อทองแดงหมดเลยมีเนื้อทองเหลืองอยู่องค์เดียว
เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงมีอยู่ห้าเหรอ
5 องค์ครับเนื้อทองแดง
ห้าองค์นะครับส่วนเนื้อทองเหลืององค์เดียวนะครับ
อันนี้เนื้อทองเหลือง นี่ทองเหลืองนะครับเนื้อทองแดงนี่เขาเรียกว่าเป็นรุ่นนี้นะพี่นะเนื้อสำริดแดงผิวไฟ
อ๋อ
เขาเรียกว่าเนื้อสำริดแดงผิวไฟดินไทยปี53องค์ละ500นะครับ ออกวัดบางคลานนะครับ ต่อไปนะครับเป็น มีเบ้าทุบนะครับปี53 100
หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงินครับนี่เบ้าทุบเขาเรียกเบ้าทุบ
เบ้าทุบ
นี่นะครับกล่องเขาเป็นอย่างนี้ นี่กล่องเขาอันนี้กล่องสวย
นี้หนักนะ
เขาเรียกว่าพิมพ์เบ้าทุบ สำริดเหลือง ผิวไฟโบราณ ครับผมนี่แหละ
นี้ 600
อันนี้600ครับ นี่นะครับองค์นี้นะครับ600นะครับเบ้าทุบนะครับสำริดเหลืองผิวไฟโบราณ
นี้มีกี่องค์
อันนี้มี1องค์ครับมีองค์เดียวเป็นกล่องแบบนี้
หนึ่งองค์เหมือนกันนะครับ
ต่อไปเป็นไม้โพแกะ ไม้โพแกะอธิษฐานหลวงพ่อเงิน ที่หลวงพ่อเงินเคยอธิษฐานไว้ครับเป็นไม้โพแกะ แล้วไม้โพนี้เขาโค่นลงมาเขาก็เอามาทำเป็นแกะเป็นหลวงพ่อเงิน แต่อันนี้ออกวัดหนองดงนะครับ ก็คือว่าเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันน่ะที่ผมอ่านประวัติมาเป็นอย่างนี้นะครับคือเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันของวัดบางคลานเนี่ยเขาเอาไปให้วัดหนองดง471องค์
อืม
ครับแล้วเขาก็ปั๊มข้างหลังว่าจักรพรรดิ แล้วก็มียัน เห็นไหมพี่
อืม
อันนี้เป็นไม้โพอธิษฐานแกะ ไม้โพอธิษฐานแกะหลวงพ่อเงินเนี่ยไอ้ที่โค่นลงมาแล้วเขาก็มาทำเป็น หลวงพ่อเงินแกะกันอ่ะ อันนี้องค์ละ800
800นะครับมีอยู่กี่องค์ฮะ
ครับผม มีอยู่2องค์นะครับมี 2 องค์เองนี่ครับเลือกเอานะครับจะเอาองค์นี้
มีสององค์นะครับที่เป็นไม้นะครับนี่ที่เป็นไม้
นี่นะครับหรือจะเอาองค์นี้ เป็นไม้อธิษฐานไม้โพแกะอธิษฐานนะครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับที่ท่านอธิษฐานมาแล้วก็ปัจจุบันก็คือโค่นลงมาที่โค่นลงมาเขาก็เอามาทำเป็นพระกัน เอามาทำเป็นพระ แต่ไม่แน่ใจว่าออกปีอะไรนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินเหมือนการรุ่นกองทุน53เป็นเนื้อสำริดแดง
แต่นี้จะไม่มีกล่องใช่ไหม
อันนี้ไม่มีกล่องครับ
อืมมีอยู่สามเหรอ
มีองค์เดียวไม่มีกล่องเอา400ครับผม
อ๋อ 400นะ
ใครจะให้เลี่ยมให้ก็ได้นะครับแต่เพิ่ม100แต่ต้องรอประมาณ3วันเพราะร้านเขาเลี่ยมให้เราด่วนไม่ได้เขาก็ต้องรอประมาณ3วันนะครับไม่เกิน ครับผม อันนี้เป็นหลวงพ่อเงิน ปี14นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี14เอาอย่างนี้เอาใหม่เป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานแต่ออกวัดวังว่าปี
อ๋อ
14 ก้นต่อโคดยันใบพัดนะครับ
อืม
อันนี้องค์ละ
700นะครับ
700 ครับผมก้นจะตอกยัน
มีสององค์เหรอ
มี2องค์ครับนี่
นี่ครับ
องค์ละ700ก้นตอกยันใบพัดนะครับออกวัด วังว่านะครับแถวพิจิตรละครับออกแถวพิจิตรนั่นแหละ
อ๋อครับ
ครับผม ไปเป็น เป็นหลวงพ่อบุญตานะครับวัดคลองเกตจังหวัดลพบุรีนะครับปี14พระเก่านะครับแล้วสวยนี่หลัง
มีสองเหรียญใช่ไหม
มีอยู่2เหรียญครับเหรียญละ400หลวงพ่อบุญตาวัดคลองเกตจังหวัดลพบุรีปี17ครับผมเป็นพระที่ ปีลึกดีนะครับ
อืม
อ่ะต่อไปนี่หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกแจกแม่ครัว เป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์แจกแม่ครัวเป็นพิมพ์เล็กพร้อมเลี่ยม
อืม พิมพ์นี้เล็กๆเนาะ
ครับผมพร้อมเลี่ยมผมเลี่ยมมาเองนี่รุ่นนี้ไปเลี่ยมเองอันนี้700บาทครับ
มีเท่าไหร่ 700นะครับ
เป็นหลวงพ่อเงินปืนแตกแจกแม่ครัว เป็นพิมพ์เล็กนะครับ
มีองค์เดียว
700มีองค์เดียวครับหลวงพ่อเงิน ต่ออ่ะเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อแนม รุ่นรวยไม่สิ้นรุ่นรวยไม่สิ้นสุดปี37หลวงพ่อแนมวัดเขาหน่อ รุ่นรวยไม่สิ้นสุดปี37นะครับ องค์นี้เอา 300 ครับผม
300นะครับ
พระทุกองค์ใครอยากให้เลี่ยมให้ก็เลี่ยมได้นะครับแต่ว่าต้องเพิ่ม100 บาทนะครับถ้าเป็นรูปหล่อเหรียญอย่างเงี้ย ครับผมอันนี้เป็นพระพุทธชินราช วัดดอยวาว จังหวัดเชียงใหม่ ใช่ไหมพี่วัดดอยวาวไหม
นี่เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้200ครับเดี๋ยวนะครับพี่ผมดูให้
200นะครับ
พระธาตุดอยวาวนะครับเป็นพระพุทธชินราชพระธาตุดอยวาวจังหวัดเชียงรายนะครับผม
อ๋อ
วัดพระบรมธาตุดอยวาวออกวัดพระบรมธาตุดอยวาวจังหวัดเชียงรายเอา200พร้อมเลี่ยม ครับผมต่อไปนะครับ อ่ะเป็นหลวงพ่อขอม
หลวงพ่อขอม
ครับ
วัดไผ่โรงวัวนี่เหรอ
หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัว เป็นเขาเรียกว่าพระกิ่งดีดน้ำมนต์
อืม
ปี2497ถึงปี2505นี่นะครับอันเนี้ยองค์สวยผิวเดิมผิวดี อันนี้นะครับเอาองค์ละ800เนี่ยองค์ละ 800เนี่ย
800นะครับ
สององค์เนี่ยองค์ละ800อันนี้ผิว ไม่ค่อยสวยละองค์เนี้ยองค์นี้เอา500เนี่ยครับผิวไม่สวย
อ๋อแต่รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันครับอันนี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ทองเหลืองกับดำเป็นของหลวงพ่อขอมเขาเรียกว่ากิ่งดีดน้ำมนต์หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัว องค์ดำสวยๆ800องค์นี้ไม่ค่อยสวยเอา500ครับ ครับผมแล้วก็มี ขอมเหมือนกันนี่
หลวงพ่อขอมนะครับ
ครับอันนี้เอาองค์ละ400หมดเลย
400 ทุกองค์
ครับ
หลวงพ่อขอมนะครับ
ครับหลวงพ่อขอมนะครับนี่ องค์นี้400องค์ใหญ่ เดี๋ยวดูทีละองค์ก็ได้ครับ องค์นี้ก็400นะครับ นี่องค์นี้ก็400อันนี้พิมพ์หายากหน่อยพี่ นี่พิมพ์จะหายากอันเนี้ย อันนี้ก็จะหายากหน่อย เอาองค์ละ400นะครับหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวนี่นะครับ
ครับผม
ลองดูนะครับแต่ละพิมพ์เผื่อใครชอบพิมพ์ไหนองค์ไหนก็ว่าไป ครับนี่นะครับ อ่ะพี่ลองดู ครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์หายากนี่ก็พิมพ์หายากนะพี่นะเป็นของหลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัวอันนี้เป็นเนื้อดินเผานะครับ เมื่อก่อนท่านก็จะทำแบบหลายๆองค์เผาออกมาเยอะแต่ทุกวันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ องค์ละ500นะครับ
500ทุกองค์
ใครจะให้เลี่ยมก็ได้นะครับแต่ค่าเลี่ยมผมว่าน่าจะต้องมีประมาณ150อ่ะ
องค์ใหญ่
เป็นอย่างน้อยอ่ะ150นี้ถูกนะพี่นะแต่ไม่รู้ว่าร้านเขาจะเลี่ยมให้เปล่าแต่จะพยายามคุยกับเขาให้ถ้าใครอยากได้เลี่ยมมันนะ น่าจะได้นะองค์ละสัก150อ่ะ เนี่ยพี่ ค่าเลี่ยมนะครับถ้าใครอยากให้เลี่ยมก็น่าจะเพิ่มอีกองค์ละ150แต่พระองค์ละ400นะครับ
อ๋อนี้400เหรอ
ครับผมองค์ละ400หมดเลยพี่ นี่
อ๋อนี้400เหมือนกัน
400เหมือนกัน
อ๋อ
ครับ ทุกองค์อะพี่หลวงพ่อขอมเนื้อดินองค์ละ400หมดเลยแล้วแต่ชอบเอาองค์ไหน
อืมแต่ถ้าเลี่ยมด้วยก็ประมาณ100
ถ้าเลี่ยมด้วยก็เพิ่มอีก150ครับน่าจะได้
อยู่ที่ขนาดนะ
ได้ครับ150เดี๋ยวลองขอเขาให้150ว่าได้ไหม ครับ ต่อไปเป็น
ขุนแผนที่ไหน
โอ้โหพี่สวยแล้วหอมมากเลยเนื้อเขา
ของที่ไหน
เนื้อไม่ อันเนี้ยผมไม่รู้ที่แต่พระเนี่ยคุณแผนชุดเนี้ยเป็นของวัดไหนผมไม่รู้ เนี่ยนะพี่มีทั้งหมดอ่ะ มีทั้งหมด168องค์ ผมเอาองค์ละ30บาท
อืม
แต่ต้องอย่างนี้นะพี่นะแต่ต้องเช่าผม10องค์ขึ้นไปนะ10องค์ก็ 300ใช่ไหมพี่เพราะมีค่าส่งอีก50บาท
อืม อืม
แต่ถ้าเช่าองค์เดียวก็คือไม่ส่งให้นะครับพี่ต้องออกค่าส่งเอง <laughs> ไม่รู้ที่ครับพี่นี่ข้างหลังจะเป็นอย่างนี้
แต่ไม่รู้ที่มา อืม
องค์ไม่เล็กไม่เล็กองค์ไม่ใหญ่นะครับพี่นี่องค์เล็กๆเลี่ยมมากำลังดีเลยเนี่ยเห็นไหม
อืม
เป็นขุนแผนนะครับนี่ ผมไม่รู้ที่ไหน มีทั้งหมด2ถาดนะครับอันเนี้ยมีทั้งหมด168องค์ ครับผมถ้าเอาหมด168องค์ผมเอา 3,500 ก็ตกองค์ละเท่าไหร่อ่ะพี่องค์ละ20ถึงไหม20กว่าบาทนะพี่นะ
อืม ครับผม
โอเคนะครับ62
หลวงพ่อกลวยปี62นะครับ
ครับผม อันนั้นเอา400ครับ
400 นะครับ
หลวงพ่อกรวยปี62เอา400ครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อกรวยเหมือนกันเหรียญกลมหลวงพ่อกรวยรุ่นมงคลถาวรปี55เหรียญนั้นเอา 500ครับผม
500
อ่ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่า พระปลดหนี้เนื้อนิ่มเสก5เดือนพรมน้ำมนต์5หาว หลวงปู่ครูบาวิมาโล สำนักสงฆ์พระธาตุ เดี๋ยวนะพี่สำนักสงฆ์พระธาตุจังหวัดเชียงใหม่
ทางเหนือ
เขาเขียนว่าสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอมแวะ ชื่อสำนักสงฆ์นะพี่นะสำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอมแวะจังหวัดเชียงใหม่ปี 58 เอา
อืม อืม นี้เท่าไหร่
300พี่เนื้อดีนะข้างหลังเขาปิดทองมา
300 นะครับ อืม
ปกติก็จะเป็นเนื้อเหมือนข้างหน้าแหละแต่นี้เขาปิดทองมา นี่นะพี่ มีผง มีอะไรเยอะแยะเลยต้องลองไปอ่านดูครับ ประวัติของเขาอ่ะ เขาเรียกว่าพระปลดหนี้เนื้อนิ่มเสก5เดือนพรมน้ำมนต์5หาวหลวงปู่ครูบาวิมาโล สำนักสงฆ์พระธาตุดอยจอมแวะจังหวัดเชียงใหม่ปี58เอา300ครับ
ครับผม
ดีไม่ดีอาจจะมีผงหลวงปู่อะไรนะพี่หลวงปู่ดูอะ หลวงปู่ดูหลวงตามาอะไรทางนู้นนะพี่ อ่ะต่อไปนะครับ ต่อไป เป็นเหรียญ อ่ะพี่ เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย กับครูบา อินถา
อืม
วัดบ้านปางจังหวัดลำพูนปี28เหรียญละ200นี่พี่ดู นี่เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัย กับครูบาอินถา วัดบ้านปางจังหวัดลำพูนนี่นะครับพี่
เหรียญละ200ใช่ไหม
เหรียญละ300เหรียญละ200ครับพี่เหรียญละ200ครับถ้าใครสนใจก็
มีอยู่
มีอยู่4เหรียญ
4เหรียญนะ
ถ้าใครสนใจนะครับเบอร์โทร081นะครับ427 6094นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับแล้วก็ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับ add ไลน์ด้วยเบอร์มือถือนะครับวิธีการ add ไลน์ก็เราเข้าไปที่หน้าหลักของไลน์นะครับแล้วก็กดค้นหา พอกดค้นหาเสร็จแล้วก็กดไปที่ หมายเลขโทรศัพท์นะครับมันจะมี00กลมๆอยู่เราก็ติ๊กตรงนั้นแล้วก็กดเบอร์โทรเข้าไปได้เลย พอกดเบอร์โทรเข้าไปปุ๊บแล้วก็ค้นหาก็จะเจอแล้วครับเป็นไลน์ของผมนะครับผมชื่อนนท์นะครับในไลน์ ก็ถ้าใครสนใจก็แคปหน้าจอ add ไลน์ขึ้นแล้วก็แคปหน้าจอส่งมานะครับถ้าใครไม่เป็น ไม่แคปหน้าจอไม่ได้ก็โทรมาหาได้นะครับโทรมาหาได้แล้วก็สนใจว่าวัตถุมงคลรุ่นไหนหรือ add ไลน์ไม่เป็นก็โทรมาหาผมได้นะครับ ครับผมต่อไปเป็นหลวงพ่อนุ่มนะครับหลวงพ่อนุ่มวัดนางในอ่างทองนะครับเหรียญละ300เป็นเหรียญหลวงพ่อนุ่มวัดนางในเหรียญละ300ครับ ต่อไปนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเพชรหลังหลวงพ่อโต วัดวังพระธาตุรุ่นแรกจังหวัดกำแพงเพชรครับ
อืมสายกำแพงเพชรนะครับ
เอา300ครับ
300นะครับ
ครับผม ต่อไปนะครับเป็นหลวง เขาเรียกว่าเป็นพระเดี๋ยวนะครับพี่ นี่นะครับพี่เนี่ยมาดู เขาเรียกว่าพระนางพญา ฐานบัว หลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกจังหวัดสุพรรณบุรี นี่แหละพี่เอาองค์ที่ยังไม่ได้นั่นแหละพี่นั่นแหละ
รุ่นเดียวกันเหรอ
รุ่นเดียวกันครับพี่ เป็นนางพญานะครับนางพญาฐานบัวหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอก
อืม
จังหวัดสุพรรณบุรีพี่องค์ละ 300 ครับผม
300นะครับ
ต่อไปเป็นพระพิฆเนศนะครับอันนี้เนื้อเก่ามากเลยเนื้อเก่าเนื้อดีมากเลย เป็นพระพิฆเนศผมไม่ทราบชื่อนะครับ แต่เนื้อสวยครับพี่ เนื้อสวยเนี่ยพอๆกันเลยกับหลวงพ่อขอมเนี่ยพี่ดูดิ
นี่เท่าไหร่
เนี่ยเนื้อพอๆเลยผมว่าปีพอๆกันอะปีลึกอะ อันนี้เอา300ครับเป็นพระพิฆเนศนะครับเนี่ย เอา300ครับ หลังมียัน ไม่รู้ที่ไหนออกนะครับเอา300 ต่อไปนะครับเป็นเหรียญ ต่อไปเป็นเหรียญมหาชัยมหาโชคลาภหลวงพ่อปานครับวัดบางโคนม ปี 25
อ๋อ หลวงพ่อปานวัดบางโคนม
ครับผมเป็นเหรียญมหาชัยมหาโชคลาภหลวงพ่อปานวัดบางโคนมปี25นะครับเอา400อ่ะเหรียญสวยๆพี่เดี๋ยวนะพี่ผมส่งให้ไม่ได้เขียนรายละเอียด เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ผลวัดดักคะแนนนะครับ เหรียญ ช่องบกผู้ชนะครับเป็นเหรียญช่องบกน่าจะแจกทหารนะมั่งเหรียญนี้เนี่ย เป็นเหรียญหลวงปู่ผลวัดดักคะแนนช่องบกผู้ชนะนะครับ เหรียญนี้เขาเรียกนี่นะครับเหรียญที่สวยเลย เหรียญหลวงพ่อ
นี่เท่าไหร่เนี่ย
อันนี้เอา500ครับเหรียญหลวงปู่ผลวัดดักคะแนน
500 นะ ด้านหลังเป็นธงชาติเนาะ
ครับผมช่องบกผู้ชนะแจกน่าจะแจกช่องบกอะครับแจกช่องบกทหารนะครับนี่นะครับ อันนี้เอา500นะครับ ต่อไปครูบาศรีวิชัยครับ เหรียญ24เหรียญ2472ทรงเดิม แต่ผมไม่รู้ออกปีไหนนะแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ปี2472หรอก
อืม
แต่เขาทำทรงเหมือน2472น่าจะเอาบล็อก2472มาทำ
อืม
เขาต้องเขียนว่าทรงเดิมครับ
นี่ 200
เหรียญ เหรียญนั้น200ครับพี่ ต่อไปนะครับเป็น อันนี้เขาเรียกว่าผงชานหมาก ผงชานหมากหลวงพ่อใหญ่ วัดเวฬุวัน วัดเวฬุวันศรีวงศ์ จังหวัดสุพรรณ เป็นเนื้อชานหมากนะครับ
อืม
เอา300
300นะครับ
ครับผม ต่อไปนะครับ เป็นหลวงปู่พิงค์ เหรียญหลวงปู่พิงค์วัดโบสถ์โก่งธนูปี20 เหรียญนั้นเอา300 300นะผมรู้สึกมี2เหรียญ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพูน วัดหนองตะงู จังหวัดอุทัย ครับเหรียญเล็กๆเหรียญหลวงพ่อพูนวัดหนองตางูจังหวัดอุทัยเหรียญนี้300ครับ
300นะครับ
ครับผม
เป็นเหรียญเล็กๆ
เป็นเหรียญเล็ก เลี่ยมให้เด็กแขวนดี ผู้ใหญ่ก็เล็กๆนะครับต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกันหลวงพ่ออั้นนะครับวัดพญาติการามปี14ครับ
โอ้ปีลึก
ปี14เหรียญหลวงพ่อกันหลวงพ่ออั้นวัดพญาติการามปี14เอาเหรียญละ500ครับ
500นะครับ
ครับผม ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยเดี๋ยวนะพี่ อ่ะมี2เหรียญ อ่ะเหรียญนี้400ปี39นะครับเหรียญหลวงพ่อมีวัดมารวิชัยเหรียญสวยเหรียญเนี้ย
อืม
ปี39เอา400ครับ เหรียญนี้ก็สวยครับแต่เป็นอีกรุ่นหนึ่ง
คนละรุ่น
คนละรุ่นครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งหลังไม่เหมือนกัน เหรียญนี้เอา300ครับ
อืม
หลวงพ่อมีวัดมารวิชัยนะครับปี39ทั้ง2เหรียญเลย ต่อไปนะครับเป็นหลวงปู่เทียมวัดกษัตตาธิราชจังหวัดอยุธยาปี22องค์ละ300ครับเป็นเหรียญพัดยศ เหรียญพัดยศหยดน้ำ เหรียญละ300มีทั้งหมด3เหรียญ
มีทั้งหมด3เหรียญนะครับ
เหรียญที่สวยเลยนะครับปี22ท่านนะครับ
อืม
หลวงปู่เทียมวัดกษัตตาธิราชจังหวัดอยุธยาปี22องค์ละ300นะครับเหรียญพัดยศหยดน้ำ ครับผม เหรียญ อะไรเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้เขียนรายละเอียดพี่ดูก่อน
เป็นเหรียญเล็ก
เหรียญเล็กๆเหรียญนะ เป็นเหรียญทางเหนือ เป็นเหรียญครูบาพรหมมาครับเป็นเหรียญครูบาพรหมมาวัดพระพุทธบาท ตากผ้า จังหวัดลำพูนนะครับ นี่นะครับ
ๆอืม
เอาเหรียญละ150ครับนี่ เหรียญละ 100เหรียญมีทั้งหมด27เหรียญ
มีทั้งหมดกี่เหรียญนี่รู้ป่ะ 27เหรียญ
นี่นะครับนี่เหรียญที่สวยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูในมือผมเนี่ยอ่ะ นี่ เหรียญจังหวัดลำพูนนะครับนี่
อืม
มีทั้งหมดเยอะ27เหรียญนะครับเหรียญละ150ถ้าเหรียญเดียว150นะครับแต่ถ้าเอาทั้งหมดเลยผมเอา1,800 27เหรียญ นี่นะครับถุงนี้1,800ถ้าเอาเหรียญเดียว150ครับ
อืม
ต่อไปนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรก พระสมุวิโรธ หลังพระสุโขทัย ชัยสิทธิ์ปี19วัดคอไฮ จังหวัดชัยนาท เอา 400 ครับ
400นะครับมีเหรียญเดียว
มีเหรียญเดียว ต่อไปเป็น หลวงพ่อเกษม เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโก รุ่นมงคลเกษม60พรรษาปี36พันเอกมานพสร้างโรงเรียนหนองย่านะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับ
อืม
อันนี้เอาเหรียญละ300พร้อมเลี่ยม
เหรียญละ 300นะครับ
ครับผมครับ เหรียญละ300พร้อมเลี่ยม พร้อมเลี่ยมพร้อมส่งนะครับผม วัตถุมงคลทุกองค์นะครับส่ง EMS ให้ทุกองค์นะครับส่งฟรีทั้งหมดนะครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรปี14นะครับเหรียญหลวงพ่อแพรปี14รุ่นสร้างโรงเรียนจ่าอากาศ รุ่นสร้างโรงเรียนจ่าอากาศปี14เหรียญละ300ครับ
ครับผม
เนี่ยเหรียญละ300หลวงพ่อแพรนะครับปี14สร้างโรงเรียนจ่าอากาศเหรียญละ300ต่อไปเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ปี19เหรียญนี้เป็นเหรียญประจำวันเกิดวันพฤหัสนะครับปี19หลวงพ่อแพรนะครับ
นี่ก็หลวงพ่อแพรเหรอ
ใช่ครับผม100 บาท100พร้อมส่งนะครับ ก็จะแย่หน่อยนะถ้าเช่าองค์เดียวก็แย่หน่อย อันนี้เป็นปี16นะครับ กี่บาทพี่
หลวงพ่อแพรเหรอ
พ่อแพรเหมือนกันครับ เป็นพระบางศิวลีป่ะพี่
นี่200
องค์ละ200ครับ
พระศิวลี
ครับผมอันนี้องค์ละ100หลวงพ่อแพรเหมือนกันครับนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้
อืม
ข้างหน้าเป็นอย่างนี้ อันนี้องค์ละ100หลวงพ่อแพรเหมือนกันนะครับ ใครจะเอาหมดก็ลองคุยราคาดูนะครับ ให้ได้ก็แพรครับองค์ละ100 บาท
หลวงพ่อแพร
องค์ละ100ครับ นี่
ข้างหลังเป็นศิวลี
ครับข้างหลังเป็นพระพุทธ น่าจะพระประจำที่วัดท่านหรือเปล่า
อ๋ออันนี้มีสองแบบ
ครับผมแล้วก็มีหลังศิวลีก็มี
อืม
นี่หลังศิวลีองค์หนึ่ง แล้วก็หลังพระพุทธหลังศิวลี2องค์ หลังพระพุทธ1องค์เอาองค์ละ100ครับ ต่อไปนะครับ อ่ะ เป็นหลวงพ่อแพรปี24องค์ละ100เหมือนกัน นี่นะครับข้างหลังเป็นพระพุทธ ข้างหน้าเป็น หลวงพ่อแพร มีอยู่4เหรียญนะครับเหรียญละ100นะครับผม
ครับ
ใครสนใจก็เบอร์โทร081นะครับใครสนใจเช่าวัตถุมงคลใครสนใจเช่าวัตถุมงคลเบอร์โทร0814276094 add ไลน์ก็ขึ้นนะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อแพรปี36ครับเหรียญละ100ปี 36ครับผมเหรียญละ 100ครับถ้าใครอยากยกเหรียญหลวงพ่อแพรนะครับก็คือโทรมาคุยได้นะครับอยากยกทั้งหมดเลยเอาเท่าไหร่อย่างเงี้ยคุยราคากับผมได้นะครับ
ปี36 มีสองเหรียญ
ครับอันนี้เป็น เหรียญปี19 กะไหลทองหลวงพ่อแพรเหมือนกันครับอันนี้เหรียญใหญ่
หลวงพ่อแพรเหมือนกัน
นี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้ข้างหน้าเป็นอย่างนี้เหรียญใหญ่มี2เหรียญ เหรียญใหญ่เหรียญละ200นี่เหรียญใหญ่เหรียญละ200เหรียญเล็กเหรียญละ100นะครับเหรียญเหมือนกัน
แต่เหมือนกัน
ครับแต่เป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
ครับ
ครับผม ก็หลวงพ่อแพรก็ มีอีกองค์หนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเนี่ย เนื้อนวะแน่นอนอยู่แล้วแต่จะเป็นถึงเนื้อเงินหรือเปล่าไม่รู้นะพี่เนี่ย ผมดูแบบ
หลวงพ่อแพรเหรอ
ใช่ครับ เป็นเหรียญใบโพธิ์
อืม
หลวงพ่อแพร ไม่แน่ใจว่าเงินหรือเปล่าหรือเป็นนวะแต่นวะนี่ไม่น่าพลาดอะแต่ผมกลัวจะเป็นเนื้อเงินด้วยองค์เนี้ย
เท่าไหร่
เดี๋ยวนะพี่มีราคาเปล่า เอา300พอเนี่ย
อืม
นี่นะครับหลวงพ่อแพรปี37นี่นะครับองค์นี้300ดูเนื้อเนี่ย ไม่นวะก็เงินเหรียญนี้ โอเคครับผม หลวงพ่อยันหลวงปู่นิ่มครับ
อ๋อ
นี่
หลวงพ่อยันหลวงปู่นิ่ม ยันปูเหรอ
ยันผ้ายันปูเขาเรียกผ้ายันปูหนีบซับหลวงปู่นิ่ม
มีอยู่สองผืน
มีอยู่สองผืนครับวัดอะไรนะพี่ วัดพุทธมงคล
ผืนเท่าไหร่
อันนี้เอาผืนละ300ครับ
ผืนละ 300นะครับ
นี่ ผ้ายันหลวงปู่นิ่มนะครับ วัดพุทธมงคลมีกาวัดข้างหลังนะครับนี่เห็นไหม
อืมโอเคครับ
ครับ ใครสนใจก็ผืนละ300ครับ
สำหรับวัตถุมงคลชุดนี้นะครับ
ชุดนี้ ครับผมก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานแล้วก็หลวงพ่อขอมวัดไผ่โรงวัว
หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อคอม
ครับผมแล้วก็เป็นหลวงพ่อแดงแล้วก็อีกหลายเกจินะครับสายภาคกลางนะครับภาคกลางไปจนถึงเหนือนั่นแหละครับลองดูว่า
ครับผม ครับ
เป็นพระของใครที่นิยมใช้ยังไงก็ ลองแอดไลน์หรือโทรมาคุยกันนะครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับพี่ยศ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับพี่ยศสวัสดีครับ